วิดีโอนี้มาบอกสูตรไข่ตุ๋นในกระทะง่ายๆกันค่ะ เติมน้ำมันลงในกระทะนะคะ ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับนะคะ หรือว่าตำให้ละเอียดนะคะ ลงไปเจียวให้หอมได้เลยค่ะ เปรี้ยวก็จะเจียวไปเรื่อยๆนะคะ จนกระเทียมหอมสุก แล้วก็ออกสีเหลืองนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ก็ตักขึ้นพักไว้ได้เลย หลังจากที่เราเจียวกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเหลือน้ำมันติดกระทะไว้สักเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่จะเอาหมูมารวนนะคะ ไข่ตุ๋นวันนี้นะคะ เปรี้ยวก็จะใส่หมูสับลงไปด้วยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีปูอัด มีกุ้ง หรือมีเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็สามารถใช้แทนได้เลยค่ะ การที่เราเอาเนื้อหมูนะคะ มาผัดให้สุกก่อน พอเราเอาไปโรยหน้าไข่ตุ๋นนะคะ ก็จะสุกง่ายแล้วก็ไข่ก็จะไม่สุกเกินไปด้วยค่ะ ก็จะสะดวกและก็รวดเร็วนะคะ เรารวนหมูผัดหมูจนสุกแล้วนะคะ เราก็ตักพักไว้เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เปรี้ยวก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 200 ml นะคะ ใช้กระทะใบเดิมได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนกระทะนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่เบอร์ 1ค่ะ ไป 3 ฟอง หลังจากนั้นเรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเข้ากันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เปรี้ยวจะใส่พริกไทยป่นค่ะ ลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 5-7 นาทีค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เปรี้ยวก็จะโรยหมูที่เรารวนไว้ลงไปได้เลย เอาตามชอบเลยนะคะ ที่เพื่อนๆชอบค่ะ โรยให้ทั่วๆเลยค่ะ ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เปรี้ยวก็จะใส่ผักเป็นต้นหอมแล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะ นี่ค่ะโรยไปเลยค่ะ จะได้หอมๆค่ะ จากนั้นนะคะ เปรี้ยวก็จะปิดฝาทิ้งไว้ให้ผักสลดสักครู่หนึ่งค่ะ ประมาณ 30 วิถึง 1 นาทีนะคะ นี่ได้แล้ว เราก็จะเอากระเทียมที่เราเจียวไว้ตั้งแต่แรกนะคะ มาโรยเลยค่ะ หอมมากนะคะทุกคน กลิ่นหอมมาก และเปรี้ยวก็จะใช้ยูสุนะคะ มาโรยบนหน้าสักเล็กน้อยค่ะ ให้หอมนะคะ แล้วก็กลมกล่อมอร่อยค่ะ รสชาตินะคะจะไม่เค็ม และก็ไม่จืดจนเกินไปค่ะ พอดีเลยค่ะ เด็กชอบมากค่ะ ลูกสาวชอบมากเลยเมนูนี้ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตักใส่จานทานได้เลยค่ะ ใช้เวลาทำนะคะ ไม่ถึง 15 นาทีเลยค่ะ เป็นเวลาที่รวดเร็วสะดวกนะคะ เหมาะกับการเป็นมื้อเช้า ง่ายๆ สะดวกอร่อยค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร รอติดตามกันนะคะ